นะครับ จุดฉีดวัคซีนจุดแรกก็เป็นจุดวัดความดันนะครับ ฉีดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายเนาะสังเกตอาการ 30 นาที นะครับ ครับ อันนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็นั่งพักสังเกตอาการ 30 นาทีนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่ปวดตุ๊บๆในข้างที่ฉีดเล็กน้อย ส่วน อันอื่นก็ไม่มีอะไร ส่วนเข็มที่2เราก็มาฉีด 17 มิถุนา เดือนหน้านะครับ ก็ถึงจะครบโดส ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ ปลอดภัยอยู่ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะฮะ